สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 52 ประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อคนพิการชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ในวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2563 ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ 5 ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้ในจินตนาการ ดอกไม้พระราชทาน สัญลักษณ์ของคนพิการ